วันนี้พาน้อง Pcx มานะ หลังจากที่ไม่ได้ขี่นานนะวันนี้พา Pcx มาออกงานเนี่ยพอไม่ได้จับนานแล้วมานานๆทีมาจับเนี่ยมันรู้สึกได้เลยว่ารถเนี่ย มันคนละเรื่องเลยนะ โอ้ถ้าให้กลับมาขี่ Pcx เนี่ยผมไม่มานะบอกเลย ความรู้สึกนี่โอ้โห สวัสดีครับอยู่กับผม Phatพาไป สวัสดีช่วงไหนดีเนี่ยช่วง 11:15 น.ฮะ วันนี้พาน้อง Pcx มานะ หลังจากที่ไม่ได้ขี่นานนะวันนี้พา Pcx มาออกงานเนี่ย กับภารกิจ อีกแล้วเช้านี้ ภารกิจซื้อก๊อกน้ำครับท่อน้ำ มารั่วอะไรตอนนี้รู้ว่าตังออกนี่รั่วอะไรฮะ วันนี้พาน้อง Pcx มานะ โอ้โหหลังจากที่ไม่ได้ขับนานนะทุกคน บอกได้เลยว่า โอ้ อืดมากฮะ <laughs> โอ้โห Forza เนี่ยมันแรงจริงฮะแล้วระบบเบรกนี่คนละเรื่องเลยนะ Forza นี่แตะนิดแตะหน่อยมันก็ จับแล้วอะแต่ Pcx ยังงึกงงักงักอยู่ฮะ เดี๋ยวลองเบรกนะลองเบรกนะ โอ้โห มันไม่ค่อย smooth เหมือน Forza ฮะ
Okay.
โอ้โหรอบสูงมากรอบสูงมากแต่รถวิ่ง อันนี้รถมีชามนะมีชาม มีเฟืองฮะ ต้องบอกเลยว่า น้องซ่านี่ แรงจริงๆฮะโอ้โห เนี่ยพอไม่ได้จับนานแล้วมานานๆทีมาจับเนี่ยมันรู้สึกได้เลยว่ารถเนี่ย มันคนละเรื่องเลยนะ เนี่ยดูท่าคงท่าขี่ผมอะ สายออกทริปเนี่ยไม่เหมาะฮะ Pcx ถ้าขี่รู้สึกว่า มันจะยังไง ท่ามันไม่ค่อยได้ฮะอาจจะเหยียดขาอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะ สู้น้องซ่าไม่ได้ฮะน้องซ่ามันใหญ่นะเวลาเหยียดขาก็จะสบายหน่อยเหยียดขาได้ยาวได้กว้างกว่า
Okay.
รู้เรื่องเลยรู้เรื่องเลย เปิดไฟเลี้ยวเนี่ยโอ้ไฟเลี้ยวก็รู้สึกว่าจะ ยากเลยนะ ไปได้ไหมเนี่ย เดี๋ยวขูดสีเลย <laughs> เลี้ยวซ้ายผ่านตลอดนะ
Okay.
ผ่านตลอดผ่านตลอด อ่ะลองสิลองสิ โอ้โหรอบสูงมากฮะรอบสูงมากรู้สึกได้เลย รอบสูงมากแต่ก็กว่าจะออกตัวได้ดูดิ ดูที่รอบฮะไอ้ดูที่ความเร็วฮะ ความเร็วขนาดนี้ก็ถือว่าแรงนะสำหรับ Pcx เนี่ยอ่ะถึงร้านที่เราจะต้องซื้อของแล้ว แต่รถเยอะเราต้องค่อยๆฮะ ชุบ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  อ่ะโอเคทุกคนเดี๋ยวไปซื้อของก่อนนะ โอเคทุกคนได้ของมาแล้ว นี่ก๊อกน้ำใหม่อะ มีอะไรอีกเนี่ย อันนี้ก็เป็นวาล์วนะ แล้วก็เทปพัน สามอย่างอะเมื่อกี้370 บาทนะ โอ้กุญแจเยอะอะ กุญแจ Forza ก็มานะ รวยครับรวย <laughs> รวยจริงๆรถสองสำคัญเนี่ย โอเคออกเดินทางกลับบ้านไปซ่อมก๊อกต่อ วันนี้ก็มาเล่า feeling นะการขี่ pcx อะหลังจากที่ไม่ได้ขี่นาน ความรู้สึกอะ ความปี๊ดปาดความปี๊ดปาดนี่ น้องซ่ากินขาดอะ pcx ก็เหมาะกับการใช้งานในเมืองอะขี่ชิวๆประหยัดน้ำมันนะ
Okay.
การวางขาก็ถือว่าโอเคนะ ก็อยู่ในระดับกลางๆนะถ้าเทียบกับพวกรถ125 ซีซีอะอย่างพวกสกูปปี้พวกคลิกอะไรอย่างเงี้ยพวกนั้นก็จะขี่ การวางขาอาจจะสู้ pcx ไม่ได้ฮะ pcx สบายกว่า แต่ผมเคยขี่ Forza มาแล้วไงผมก็เลยบอกว่า Forza นี่สบายกว่าอีกฮะเหยียดขาได้กว้างกว่าฮะ นี่รู้สึกอืดมากหรือว่าชามมันเสื่อมเลยเนี่ย ต้องจัดชามซิ่งให้คุณภรรยาแล้วเนี่ย36ก็ตอนนี้วิ่งอยู่36นะความเร็ว อยากแซงนะเนี่ยอยากแซง เดี๋ยวลองนี่ ไอ้ยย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 ย ยังแรงอยู่ฮะยังแรงอยู่ น้ำมันเต็มถังด้วยฮะ โอ้ถ้าให้กลับมาขี่ pcx เนี่ยผมไม่มานะบอกเลย ความรู้สึกนี่โอ้โห เคยขี่ Forza แล้วบอกว่าจะกลับไป pcx นี่คงจะยากเลยฮะ คนละเรื่องเลยนะ ช่วงล่างก็ ของผมนี่เป็นรถเดิมนะ pcx ช่วงล่างหลังจากที่น้องซ่าเนี่ยไปเปลี่ยนโช้คมา โอ้ต่างกันอย่างกับฟ้ากับเหวเลย pcx นี่เมื่อกี้โดดเนินนะ โอ้โห ล้อหลังเนี่ยท้ายนี่กระโดดเลยฮะปึ๊ด แต่น้องซ่าผมนี่นิ่มมากนะ นี่โอ้โหรู้สึกได้นี่โอ้โหกึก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 เลย โอ้โหโช้คนี่ช่วยได้เยอะเลยนะ นี่ฮะเปรียบเทียบมันต้องแบบนี้ฮะ เอารถที่จัดทรงแล้วก็แต่งเรียบร้อยแล้วเอามาเฮ้ยทุกคนรถไฟมา รถไฟมาไหมเนี่ยหรือว่าไฟหลอกอะ เฮ้ยเดี๋ยวไปดูรถไฟก่อนนะ <laughs> ไม่ได้ผมไม่ชอบรถไฟอะเห็นไม่ได้ต้องไปดูนะ ไฟวิวับวิวับแล้วขึ้นแล้ว แต่ไม่รู้ว่าหลอกหรือเปล่านะ ส่วนมากมันชอบหลอกอะนะรถไฟ มาไหม ไม่เห็นมีรถไฟเลยโอ้ยตายแล้ว โอ้โห กะจะไปดูรถไฟซะหน่อยฮะ เฮ้ยไม้กั้นหลอกอะ โอ้โหเบรก ไม่ค่อยดีเลยทุกคน <laughs> กลับครับกลับฮะรถไฟไม่มา เฮ้ยใบกั้นเสียอีกแล้วเนี่ยต้องแจ้งแล้วเนี่ย ช่วงนี้ก็รถไฟดังนะเพราะว่ามีอุบัติเหตุครับเมื่อวานเนี่ย โอ้รถไฟชนกับรถพ่วงนะรถพ่วงชน ลาก10 ล้อฮะ โอ้โหพนักงานนี่เสียชีวิตเลยนะ โอ้น่าสงสารมากฮะ เฮ้ยรถไฟไม่มาเนี่ยออกเดินทางกันต่อฮะ โอ้น้อง pcx นี่รอบเครื่องสูงมากฮะทุกคนฟังแค่เสียงเครื่องก็รู้แล้วฮะ อันนี้คือชามแต่งนะรอบเครื่องอาจจะสูงเนี่ยเม็ดอาจจะเบาไปหน่อยเนี่ย รู้สึกได้ฮะแต่น้องซ่านี่เม็ดเดิมนะ บิดทีนี่พุ่งปี๊ดพุ่งปี๊ดนะ เข้าสู่ซอยฮะ ซอยบ้านผมเองบรรยากาศมุมกล้องก็จะเปลี่ยนไปนะ น้อง PCX ก็มุมกล้องก็อาจจะอยู่ต่ำหน่อยฮะ เพราะว่าหน้าปงหน้าปัดเขาอยู่ต่ำฮะForzaนี่จะอยู่ตรงนี้เลยนะ <laughs> บ่ายนี้ฮะ 11:31 น.ค่อนข้างแรงฮะแดดค่อนข้างแรงอุณหภูมินี่ดูไม่ได้นะ PCX ไม่มีบอกอุณหภูมิฮะ ต้อง บอกความรู้สึกเองฮะว่าร้อนเนี่ยตอนนี้ เนี่ยเวลาเร่งออกตัวอย่างเงี้ย ยังช้าอยู่ฮะยังอืดอยู่ฮะ น่าจะอยู่น้องซ่ายาวๆถ้าอย่างเงี้ย คงไม่ลดซีซีเลยแหละ เคยขี่รถซีซีสูงๆเนี่ยมันแรงอะแล้วพอ กลับลงมาที่ซีซีต่ำเนี่ยมัน ไม่ผ่านนะทุกคนบอกไว้เลยว่าไม่ผ่านนะ โอ้ก็ตัดยูคาเลยฮะ บรรยากาศวันนี้ก็พาน้อง Pcx มาซื้อของ เล่า feeling การขับขี่นะแตกต่างจาก Forza อย่างไรก็มากเลยครับ <laughs> ความรู้สึกนี่แตกต่างกันมากเลยนะ อ่ะโอเคคลิปนี้ก็ประมาณนี้ทุกคนเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าฮะสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ